สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงการงานและการเงินนะครับ เอ่อ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ปี หกสี่ ของชาวราศีเมษ สิงห์ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ ไพ่บอกไว้ก่อนไพ่จะแบ่งเป็นสองชุด ชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคม ส่วนไพ่ชุดที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูในชุดแรกก่อนเนาะ ช่วงแรก หนึ่งถึงเจ็ด มกราคม หกสี่ เนี่ย ชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานจะมีสิ่งดีๆเข้ามาและมีโอกาสนะครับ แต่ว่าระวังนิดนึงนะ ด้วยพอคุณมีโอกาสหรือสิ่งดีๆเข้ามาจะระวังเรื่องการโดนสกัดดาวรุ่ง จะมีคนอื่นมาทำให้คุณแบบเขาอิจฉาตาร้อนหรือหมั่นไส้คุณขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือเป็นคู่แข่ง คนเหล่านี้ก็จะมาทำให้คุณ เอ่อ การงานมีปัญหา มีนู่นมีนี่โดนขัดเกิดขึ้น ซึ่งคุณก็รู้แหละ คุณจะรู้ดีว่าเป็นใครมาทำ มาวางยาคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้ดีทุกอย่าง คุณก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่คุณก็แบบไม่เป็นไร พยายามมองข้ามไปนะ กัดฟันเลยนะ แต่มองข้ามไปช่างมัน ช่างมัน ทำมาอยู่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ก็ระวังไว้นิดนึงละกัน เพราะ เอ่อ ระวังช่วงนี้ไว้ละกัน เพราะว่าเขาคนนี้คู่แข่งหรือคนรอบๆข้างเนี่ย มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ กระทบคุณตลอดเวลา ฉะนั้นทางแก้คือพยายามปล่อยวาง แล้วก็อย่างนึงเนาะ ถ้ามีโอกาสไปปล่อยปลาที่เขากำลังจะโดนฆ่าเนี่ยนะ ปลาที่กำลังโดนฆ่าในตลาดเนี่ยไปปล่อยด้วยก็ดีเนาะ ชาวราศีเมษ เรื่องการงานจะได้คล่องตัวขึ้นในพวกที่มาทำอะไรคุณจะได้ตามตามคุณไม่ทันนะครับ แล้วการเงินล่ะ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคมเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ยมันถือว่ามันมีเงินเข้ามาอยู่ไหม มันก็มีเข้ามาอยู่ แต่คุณรู้สึกว่า อยากให้มันมีมากกว่านี้อีกน้อย เพื่อจะไปใช้ในอนาคต เพราะคือคุณวาด เอ่อ วางแผนไว้ในอนาคตว่าจะเอาเงินไปเนี่ยไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเนาะ เป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วล่ะว่า เอ้ย เป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอะ เหมาะสมกับในอนาคต เหมือนวางเงินเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ที่จะไปทำนู่น จะไปซื้อนี่ หรือไปทำอะไรที่ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดี แต่ว่าก็อย่าเครียดเกินไปแล้วกันเนาะ แต่การเงินก็ถือว่ายังมาได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่ว่าบาง บางครั้งบางคราในจองจออาจจะมี ถ้าเป็นใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอาจจะมีการเงียบๆบ้างเนาะในการค้าขายนี่บอกไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงต่อไปกันนะครับ แปดถึงสิบห้า มกราคมเนาะ มาดูส่วนของเอ่อการงานและการเงินระหว่าง แปดถึงสิบห้า มกราคมเนาะของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะแปดเออในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานก็ระวังนิดนึงเนาะเออมันยังมีคนหมั่นไส้อิจฉาตาร้อนคุณอยู่ ช่วงนี้คุณจะเบื่อเบื่อมากนะ ถึงเขาจะไม่ค่อยมาทำอะไรคุณเกิดเดือดความเดือดร้อนได้เดี๋ยวคุณจะเบื่อ จะรำคาญจะเซ็งนะครับ แต่ก็ให้มองข้ามไปก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงระหว่างนี้มันต้องโดนไปเรื่อยๆแหละนะ ให้มองข้ามไปเรื่อยๆนะครับ มองมองมองแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาเข้ามาเดี๋ยวเราฉันค่อยแก้แล้วกันเป็นลักษณะนั้นนะ แก้ปัญหาหน้างานไป แต่คนเหล่านี้เขายังตามราวีคุณไม่หยุดเลย ค่อนข้างมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อย่าลืมไปปล่อยปลาแล้วกันเนาะ ถ้าใครไปปล่อยปลาเหมือนที่บอกไปในช่วงแรก หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ย ไอ้พวกสิ่งเหล่านี้จะเบาลงไปเยอะมากๆนะ เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ ดีไม่ดีจะหายไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่มาดูส่วนของการเงินเนาะ เป็นยังไงบ้างนะ แปดถึงสิบห้า การเงิน แปดถึงสิบห้า วางแผนการมากจะใช้เงินยังไงดีนะ แล้วช่วงนี้ก็ต้องมีเรื่องเอาไปเงินไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนมีเหมือนมีคนมาให้แกช่วยหน่อยสิ แกยืมหน่อยสิ แกออกให้ฉันหน่อยได้ไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคนไหนเข้ามาแต่คุณก็ยินดีช่วยเหลือนะ คุณก็เข้าใจว่าคนคนรอบๆตัวคุณกำลังมีปัญหา หรือคนนี้คนที่มาขอความช่วยเหลือคุณกำลังมีปัญหา คุณก็จะช่วยเหลือในส่วนหนึ่ง แต่จะไม่ขอไม่ช่วยเหลือมากเกินไปจนเกินไป เพราะคุณก็มีภาระหน้าที่รับผิดชอบที่คุณต้องใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อสิงห์นะครับ มาดูกันเนาะ อันนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็นสองชุดเนาะ ชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคม ชุดที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดแรกก่อนเนาะ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคม ในส่วนของการงานและการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง การงานเนี่ยโอ ต้องบอกว่า ไองานที่รอคอยคาดหวังไว้ก็ยังยังไม่ได้รับคำตอบนะบางท่านรอโปรเจกต์บางท่านรอเอ่อออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับคำตอบในช่วงนี้เหมือนกันซึ่งคุณก็รู้สึกค่อนข้างเครียดอยู่นะมีความเครียดอยู่เหมือนกันเพราะเหมือนว่าคุณโดนกดดันจากคนรอบๆข้างอาจจะโดนกดดันจากเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะหรือทางญาติพี่น้องคุณกดดันมาเพื่อให้หาเงินไปให้อะไรเงี้ยซึ่งมันคุณจะมีความกดดันตรงนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ารอจังหวะนิดนึงเนาะไอ้สิ่งที่คุณคิดไว้อะนะที่รอคอยคิดไว้ในช่วงระยะเวลาเนี้ยไพ่บอกว่าจะได้ในอนาคตมาแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะมันจะได้ในอนาคตอีก สักพักหนึ่งอ่ะอีกเดือนถัดไปเดือนอีกสองเดือนถัดไปมันจะได้แน่นอนสิ่งที่คุณวาดฝันไว้แต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่ค่อยเป็นตามที่คุณคาดคิดเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคมเป็นยังไงบ้างเนาะชาวราศีสิงห์ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคมรายจ่ายมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าคุณเองก็ เขาเรียกอะไรล่ะ บางทีใช้เงินไปก็แบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน <laughs> ทั้งหมดยังไงดีเหมือนว่าเออรู้ดีนะว่าเงินอ่ะฉันต้องมีรายจ่ายต้องใช้อะไรบ้างฉันจะประหยัดเงินฉันจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยฉันต้องเซฟเงินแต่พอถึงเวลาจริง เอ้าใช้ไปไม่รู้ตัวมันจะเป็นลักษณะนั้นเลยเกิดขึ้นนะคุณก็เซ็งๆบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเงินอยู่แหละยังมีเงินเข้าเงินออกอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึก อยากเก็บเงินเพื่อไปทำอะไรในอนาคตที่ค่อนข้างมั่นคงมากกว่าหรืออยากไปทำอะไรซื้ออะไรในอนาคตมากกว่านะครับในช่วงนี้ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ามกราคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เอามาดูระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ามกราคมเนาะการงานและการเงินชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้นะถ้าเกิดโอ้ไปคาดหวังอะไรจากใครก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ตามที่คาดหวังเลยนะครับเพราะช่วงนี้นะคุณจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งๆในงานที่ทำจะรู้สึกว่าเอ้ยเมื่อมันไม่ขยับเลยฉันมีความเบื่อจังเลยมีความเซ็งเกิดขึ้นแต่ว่าด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบกับและความกดดันจากคนรอบตัวทางเจ้านายเข้ามา มันทำให้คุณต้องทำไปอยู่นะครับซึ่งจริงๆอ่ะช่วงนี้ถ้าชาวราศีสิงห์ตั้งใจนะจะทำงานออกมาค่อนข้างดีเลยแต่คุณจะค่อนข้างเบื่อเบื่อแบบเอ้ยฉันคาดหวังอะไรก็ไม่ได้ทำไมไม่เป็นคาดคิดอะไรมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังทำได้อยู่ไหมยังถือว่าผลงานยังทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่นะ และส่วนของการเงินล่ะ แปดถึงสิบห้า มกราคมเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการเงินรายจ่ายเข้ามาเยอะมากๆเลยนะก็ช่วงนี้นะระวังนิดนึงเนาะคนรอบๆตัวเนี่ยจะมาหวังพึ่งพาคุณมากๆเลยหรือมาเบียดเบียนแกยืมหน่อยแกขอก่อนสิ มีไหมเพื่อนนู้นนี่นะจะมาคนมาเบียดเบียนซึ่งคุณจะรู้สึก เฮ้ยฉันก็มีภาระหน้าที่หรือเปล่าวะทำไมมาเบียดเบียนกันเยอะขนาดนี้นะแล้วคุณจะรู้สึกมีอารมณ์จะพูดตรงๆอ่ะพูดตรงๆตามลายสิงห์อ่ะเนาะพูดแบบชอบไปอะไรเงี้ยพูดตรงๆไปเลยนะทำให้คนเหล่านั้นรู้ตัวแล้วก็จะนิ่งไปนะแต่ก็สิ่งว่า จริงๆคุณก็ไม่อยากพูดหรอกนะแต่เพียงแต่ว่ามันคุณว่ามันเกินเลยไปคุณจะมีการพูดออกไปเกิดขึ้นการเงินยังถือว่ายังก็ถือว่ายังมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าจะมีคนมาเบียดเบียนเยอะเยอะหน่อย <laughs> ในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปต่อเออช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับของชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็นสองชุดชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด มกราคมส่วนชุดที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้า มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะหนึ่งถึงเจ็ด มกราคมชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อน การงานเนี่ยเริ่มมีเออเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องการงานเนาะได้ออเดอร์ลูกค้าได้นู่นได้นี่สิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามาแต่เพียงแต่ว่ามันกลับมาพร้อมความวุ่นวายเหมือนว่าลูกค้ามาตุ้ม อ่าลูกค้ามาเสร็จอุ้ยจะดีใจจังเลยแต่ลูกค้าเรื่องเยอะมากจะเอานู่นจะเอานี่นี่นั่นนู่นนี่นั่นหรือลูกเจ้านายให้โปรเจกต์ที่คุณอยากได้เอาไปเลยโปรเจกต์นี้ แต่แต่เจ้านายเรื่องมากมากต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คุณก็โอ้ยหัวหมุนทำไปแต่ก็ถือว่าดีไหมทำว่าถือว่า ทำออกมาแล้วในอนาคตผลตอบรับจะค่อนข้างดีฉะนั้นก็อยากให้ชาวราศีธนูมั่นใจแต่คุณจะเหนื่อยช่วงเหนื่อยนิดนึงในช่วงนี้นะชาวบ้านได้หยุดกันชาวบ้านได้พักผ่อนกันชาวบ้านสบายๆชิวๆคุณจะเหนื่อยมากๆเลยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งมันเหมาะมันดีกับในอนาคตระยะยาวมากๆเลย ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะหนึ่งถึงเจ็ดมกราคมหนึ่งถึงเจ็ดมกราคมการการเงินเนี่ยคุณจะมีการคาดหวังไว้ในอนาคตว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรบางอย่างไปใช้ในซื้อไปใช้ในสิ่งที่คุณอยากทำเก็บเงินไว้ทำอะไรบางก้อนเพื่อทำใช้ทำไอ้นี่ดีกว่าหรือจะไปเนี่ยเก็บเงินไว้จะไปนี่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเก็บได้ไหมถือว่าเก็บได้เนาะ คุณคาดหวังอะไรจะจะค่อนข้างได้มากๆเลยแต่ช่วงนี้ก็จะมีคนมาชวนใช้เงินนะทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นซึ่งคุณก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากใช้จะนิ่งๆไปสมมติเคยไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆช่วงนี้ก็จะเอ้ยแกฉันไม่ค่อยอยากไปช่วงนี้ ขอเลี่ยงละกันหรือแก ซื้อนี่ไหมนู่นนี่ไหมคุณก็จะเอ้ยห้ามใจไม่เอาดีกว่าขอเก็บเงินไปใช้อะไรซื้อที่มันชิ้นใหญ่กว่านี้หรือเป็นประโยชน์หรือชิ้นหรือเป็นอะไรล่ะสิ่งที่ฉันอยากได้มากกว่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะแปดถึงสิบห้ามกราคมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูแปดถึงสิบห้าเนาะมกราคมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะของชาวราศีธนู มาในส่วนของการงานก่อนละกันแปดถึงสิบห้าเป็นยังไงบ้างการงานเนี่ยช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะจะหวังช่วยเหลือจากขอความช่วยเหลือจากใครรอบๆตัวเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตามที่คาดคิดไปหวังความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหวังความช่วยเหลือจากคนนู้นคนนี้ไม่เป็นตามที่คาดคิดเลยนะคุณจะค่อนข้างรู้สึกว่าโอ้ยทำไมไม่มีใครมาช่วยเหลือฉันเลยหรือจะไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ค่อยได้ตามที่คาดคิด แล้วงานทุกอย่างก็ค่อนข้างเทมาให้คุณแล้วเวลามันค่อนข้างจำกัด เหมือนช่วงนี้งานรู้สึกว่าภาระหน้าที่มันจะเทมาที่เราค่อนข้างเยอะเลยแล้วเวลาจำกัดมากๆหรือไม่ลูกค้ามาบีบคุณฉันของานเนี่ยให้คุณเสร็จปั๊บจะเอางานปุ๊บ ต้องเท่านี้ต้องเวลานี้คุณรู้สึกว่าเวลามันเร่งรัดมากๆเลยนะจะเหนื่อยมากๆช่วงนี้จะเหนื่อยแต่ว่า เหนื่อยอ่ะเหนื่อยจากการโดนเออเร่งเวลาเหนื่อยจากการจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลยจะถือว่าทำได้ไหมถือว่าทำได้อยู่นะแต่ก็คุณจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเยอะมากๆในส่วนของการเงินล่ะแปดถึงสิบห้าเป็นยังไงบ้างการเงินยังถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงการเงินอยู่แต่ช่วงนี้จะมีเอาเงินแอบไปใช้ทำอะไรตามใจตัวเองบ้างใช้นู่นใช้นี่กระจุกกระจิ้งของคุณไปนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากได้ฉันอยากทำฉันอยากกินฉันอยากไปก็จะไปใช้ในช่วงนี้แต่ว่าระวังการใช้เพลิดเพลินจนมากเกินไปถ้าใช้เพลิดเพลินมากเกินไปเนี่ยนะครับเงินจะเริ่มมีปัญหาจะเริ่มแบบอุ้ยฉันไม่น่าใช้เลยฉันได้เก็บไปทำไอ้นี่ดีกว่าแม่งใช้เยอะเกินไปจะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่คุณจะรู้ตัวเร็ว นะครับถึงจะใช้ไปเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเอ้ยไม่เอาละถึงจะใช้เยอะไปอุ้ย ไม่ได้แล้วใช้เยอะเกินไปฉันต้อง save เกิดขึ้นคุณจะรู้ตัวแล้วก็กลับมา save เงินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูไว้แค่นี้เนาะชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ